สวัสดีครับชาวลัคนาราศีธนูครับนี่ก็คือดวงประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของชาวลัคนาราศีธนูนะครับในเดือนนี้นะครับมีดาวย้ายทั้งหมดห้าดวงด้วยกันเลยมีดาวอะไรย้ายบ้างไปฟังกันนะในเดือนมิถุนายนนะครับดาวดวงแรกที่จะย้ายของชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยก็คือดาวอังคารดาวอังคารหรือหมายเลขสามนะครับจะย้ายจากช่องครอบครัวเข้าสู่ช่องบริวารดาวอังคารนะครับเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความขยันขันแข็งกล้าบ้าบิ่นนะพอเข้าสู่เรือนบริวารแล้วเนี่ยตัวของคุณเองนะครับก็อาจจะเกิดความกล้าเกิดความบ้าบิ่นในการทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะทีนี้เนี่ยดาวอังคารของชาวลัคนาราศีธนูเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความเสียหายด้วยฉะนั้นแล้วต้องระวังความเสียหายหรือความเสื่อมเสียบางอย่างนะครับที่เกิดจากความใจร้อนของคุณเองต้องระวังนะครับในเรือนนี้เนี่ยนะครับก็คือช่องบริวารเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับบริวารโดยตรงด้วยเช่นเดียวกันนะลูกหลานบริวารนะครับระวังเรื่องความใจร้อนความวู่วามของบริวารของคุณเองอาจจะทำให้เกิดความเสียหายได้โดยเฉพาะถ้าใครมีหมายเลขหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับก็ต้องบอกว่าบริวารจะเป็นคนที่ค่อนข้างดื้อเลยนะเป็นคนเก่งนะครับดื้อแล้วหัวร้อนใจร้อนนะต้องระวังนิดนึงนะครับแต่ถ้ามีหมายเลขหกอยู่ตรงนี้ก็ถือว่าส่งผลดีนะครับที่ดาวเนี่ยจะทำให้บริวารของคุณนะค่อนข้างที่จะเชื่อฟังคุณได้นะครับทีนี้ถ้าคุณยังไม่รู้ว่าคุณมีเลขอะไรอยู่ตรงนี้นะคุณก็สามารถที่จะแอดไลน์ซินแส แอท แซด ไอ เอ็น แซด เอ อี นะฮะไปผูกดวงดูนะครับใส่โค้ดเชิญ สี่ห้าหก เพื่อใช้งานฟรี สามสิบ วันนะครับหลังจาก สามสิบ วันไม่ใช้ไม่เป็นไรนะไม่เสียเงินอะไรทั้งสิ้นนะครับเพียงแต่แค่ระบบมันหยุดการให้บริการเท่านั้นเองนะครับแล้วก็เอาแค่วันเดือนปีเกิดของคุณเท่านั้นไปลองใช้ดูนะครับบอกเลยว่าแม่นมากๆแม่นจริงๆมีคนใช้หลายแสนคนแล้วแล้วตอนนี้ออกฟีเจอร์ใหม่ด้วยนะครับดูดวงฟรีทุกวันก็แปลว่าพอคุณใช้ครบสามสิบวันแล้วเนี่ยคุณจะสามารถมาดูดวงแบบรายวันฟรีเพื่อเช็คความโชคดีโชคไม่ดีของคุณเองในทุกๆวันได้สำหรับใครที่ใช้อยู่แล้วนะครับแล้ววันหมดไปแล้วนะก็สามารถกดเข้ามาดูได้นะครับใช้ฟรีตรงเนี้ยเป็นฟีเจอร์ใหม่ตรงเนี้ยได้ทุกวันเลยดาวดวงต่อไปที่จะย้ายนะครับก็คือดาวพุธดาวพุธหรือหมายเลขสี่นะครับจะย้ายด้วยกันสองครั้งนะในเดือนนี้นะครับคือย้ายวันที่สิบแล้วก็วันที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนายนนะครับอยู่ไปจนถึงวันที่หนึ่งกันยายนเลยการย้ายครั้งแรกของดาวพุธหรือหมายเลขสี่นะครับจะย้ายจากช่องอุปสรรคเข้าสู่ช่องคู่ครองดาวพุธเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับคู่ครองโดยตรงของชาวลัคนาราศีธนูเลยนะครับแล้วก็เกี่ยวข้องกับการงานด้วยฉะนั้นแล้วในเดือนนี้ก็ต้องบอกว่าถ้าคนไม่มีคู่งานก็จะเข้านะครับจะมีงานนะครับหรือมีโอกาสพบคู่นะมีโอกาสเจอคู่ครองคนใหม่อะไรแบบนี้ได้นะครับแต่ถ้าใครมีคู่อยู่แล้วนะครับก็ถือว่าจะเป็นช่วงที่คู่ครองคนรักของคุณน่ะจะมีความรักเรียกว่ารักกันดีในช่วงนี้เลยนะครับพูดจาอะไรกันก็เข้าหูดูดีไปหมดนะเพียงแต่ว่าต้องระวังนิดนึงนะครับถ้าคุณมีหมายเลขสามอยู่ตรงนี้ก็อาจจะเสียได้นะครับเพราะว่ามันเป็นคู่ที่เกี่ยวข้องกับการพูดการจาที่ส่งผลเสียกับคุณแต่โดยรวมแล้วดาวพุธเข้าสู่เรือนคู่ครองถือว่าดีนะครับถือว่าดีเลยเป็นเกษตราธิบดีนะครับส่งผลดีมากๆโดยเฉพาะถ้าคุณมีหมายเลขสองอยู่นะยิ่งดีเลยนะครับคู่ครองคุณจะเป็นคนที่น่ารักนะครับอ่อนโยนดูแลคุณได้ดีแล้วก็พูดจาอะไรกับคุณก็ส่งผลดีมากๆในช่วงนี้นะครับในวันที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนาจะย้ายอีกครั้งจากช่องคู่ครองเข้าสู่ช่องโรคภัยทีนี้เนี่ยแหละต้องระวังความใจร้อนของ ตัวคุณและคู่ครองด้วยนะคือบางทีรักกันอยู่ดีๆเนี่ยไปปลายเดือนเนี่ยนะอาจจะมีเรื่องทะเลาะกันนะครับแล้วก็เรียกว่างอนหรือห่างจากตัวคุณได้นะครับหรืออีกด้านหนึ่งนะบางทีเลิกลากันแบบไม่ทันตั้งตัวได้นะครับต้องระวังนิดนึงนะมันปุ๊บปั๊บรับโชคได้นะครับเพราะว่าดาวคู่ครองตกเรือนโรคภัยนะหรือตามภาษาโบราณเขาเรียกว่าเรือนมรณะนะครับต้องมีการไกลกันต้องมีการจากลากันได้หรือคู่ครองของคุณอาจจะมีการเดินทางก็ได้นะอีกด้านหนึ่งนะครับมันเป็นดาวโรคภัยเนี่ยฉะนั้นแล้วคู่ครองคุณอาจจะมีสุขภาพไม่ดีได้ในช่วงไปปลายเดือนก็ดูแลเขาหน่อยนะครับส่วนใครไม่มีคู่ครองก็ตัวคุณนี่แหละต้องระวังก็คือโรคภัยที่เกี่ยวกับปากเกี่ยวกับปอดเกี่ยวกับฟันนะครับอะไรที่มันเป็นระบบทางเดินหายใจต้องระวังด้วยนะครับในช่วงปลายเดือนก็คือวันที่ยี่สิบเจ็ดจนถึงวันที่หนึ่งกันยายนเลยโดยเฉพาะถ้าในช่องนี้นะครับใครมีดาวประจำตัวเองก็คือหมายเลขห้าอยู่ตรงนี้นะจริงๆแล้วหมายเลขสี่เข้ามาเนี่ยส่งผลดีนะครับเพียงแต่ว่าหมายเลขห้าของคุณเนี่ยเป็นดาวประจำเรือนตัวคุณเองพอมาอยู่ตรงนี้เนี่ยตัวคุณก็ต้องเดินทางบ่อยหรือสุขภาพไม่ดีได้ก็ไปดูนะครับว่าคุณมีดาวอะไรอยู่ตรงนี้ถ้าคุณมีหมายเลขห้าอยู่แปลว่าคุณก็ต้องแก้เคล็ดและโดยการทำบุญเป็นประจำในเรื่องของการปล่อยสัตว์ปล่อยปลานะครับแล้วก็ต้องมีการเดินทางบ่อยๆเพื่อจะได้ลดวิบากกรรมทางด้านสุขภาพนั่นเองนะครับก็ไปดูนะว่าคุณมีดาวอะไรอยู่ตรงนี้นะครับดาวดวงต่อไปที่จะย้ายก็คือดาวศุกร์ดาวศุกร์หรือหมายเลขหกจะย้ายในวันที่สิบสี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอยู่ไปจนถึงวันที่เก้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดดาวศุกร์หรือหมายเลขหกเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับความรักความสวยความงามนะครับอีกอย่างหนึ่งก็เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความโชคดีเกี่ยวข้องกับโชคลาภของคุณเองด้วยแล้วอีกด้านหนึ่งก็เกี่ยวข้องกับอุปสรรคและปัญหาด้วยเช่นเดียวกันนะครับฉะนั้นแล้วมีสองด้านเลยนะนะครับปัญหาและความโชคดีนะครับมันย้ายจากช่องอุปสรรคนะครับเข้าสู่ช่องคู่ครองซึ่งแปลว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเรื่องของโชคลาภอะไรของคุณเนี่ยก็อาจจะได้ยากนะครับหรือมีปัญหาอยู่นะนะครับแล้วก็มีอุปสรรคในการที่จะได้โชคลาภลาภผลอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็ความรักอาจจะไม่ค่อยดีได้ก่อนหน้านี้แต่ตอนเนี้ยความรักก็ดีขึ้นนะครับแต่ก็ยังมีปัญหาอยู่นะเพราะมันดันเป็นดาวปัญหาเข้ามาสู่ในคู่ครองนั่นแหละนะครับฉะนั้นก็ต้องระวังปัญหากับคู่ครองนะครับในช่วงวันที่สิบสี่ถึงวันที่เก้ากรกฎาคมนี่แหละลักษณะใกล้ๆกันกับช่วงหลังของดาวพุธเหมือนกันนะนะครับฉะนั้นแล้วดาวพุธเข้ามาดีในช่วงแรกนะครับแล้วก็เถิบมานิดนึงดาวศุกร์ตามเข้ามาเนี่ยก็อาจจะมาเสียได้นะครับในช่วงกลางๆเดือนนะครับจนไปถึงต้นเดือนกรกฎาคมเนี่ยก็ต้องระวังนิดนึงเพราะดาวศุกร์อยู่ตรงนี้เนี่ยมันอาจจะมีปัญหากับคู่ครองได้นะครับแต่ว่ามันเป็นดาวโชคลาภด้วยฉะนั้นแล้วมีปัญหาก่อนแต่จะมีความโชคดีตามมานั่นเองหรือบางคนอีกด้านหนึ่งก็ต้องระวังมันกลับด้านกันได้นะครับก็คืออาจจะโชคดีก่อนแล้วปัญหาตามมาก็ได้เรียกว่าโชคดีในรูปแบบที่ต้องระวังอ่ะนะครับอะไรที่มันได้มาง่ายๆเนี่ยต้องระวังนิดนึงแล้วกันอาจจะส่งผลเสียหายให้กับคุณได้นะครับดาวดวงต่อไปที่จะย้ายก็คือดาวอาทิตย์หรือหมายเลขหนึ่งดาวอาทิตย์เนี่ยจะย้ายในวันที่สิบห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอยู่ไปจนถึงวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพั พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวอาทิตย์จะอยู่หนึ่งเดือนจะย้ายจากช่องอุปสรรคเข้าสู่ช่องคู่ครองเหมือนกันฉะนั้นแล้วคู่ครองคุณจะโดดเด่นมากๆในเดือนนี้นะครับหุ้นส่วนก็ได้นะเป็นพวกหุ้นส่วนนะครับคนที่ทำงานร่วมกับคุณก็ได้หรือเพศตรงข้ามของคุณเองถ้าคุณไม่มีคู่ครองนะครับก็เป็นตัวคุณนี่แหละนะที่จะมีความโดดเด่นนะครับเพราะว่าดาวอาทิตย์เล็งลัคนานะครับแต่ต้องระวังความเสียหายด้วยเช่นเดียวกันนะเพราะดาวมันไปสัมพันธ์กับเรื่องความเสื่อมเสียนะครับฉะนั้นตอนนี้คุณจะเด่นเด่นเรื่องอะไรล่ะลองระวังนิดนึงนะบางทีไปเด่นในเรื่องไม่ดีได้นะครับฉะนั้นเดือนนี้นะฮะคุณทำบุญหนุนดวงตัวเองไว้นะครับยิ่งถ้าคุณมีหมายเลขห้าอยู่ตรงนี้นะดีนะผู้ใหญ่ส่งเสริมคุณดีแต่ถ้าคุณมีหมายเลขสามอยู่ก็อาจจะส่งผลไม่ดีกับคุณเท่าไหร่ดาวดวงสุดท้ายที่จะย้ายก็คือดาวเกตหรือหมายเลขเก้าจะย้ายในวันที่สิบแปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอยู่ไปจนถึงวันที่สิบสามสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดดาวเกตหรือหมายเลขเก้าจะย้ายจากช่องสังคมเข้าสู่ช่องการเงินฉะนั้นในเดือนนี้นะครับอยากจะบอกเลยนะว่าดาวเกตเนี่ยเกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ฉะนั้นแล้วเดือนมิถุนายนนะคุณสามารถที่จะสวดมนต์ไหว้พระนะครับขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเดือนนี้จะหนุนดวงคุณคุณอาจจะดีก็ได้หรือเฉยๆก็ได้นะครับในเดือนมิถุนายนนะแต่จะเป็นเดือนที่คุณขอพรแล้วในอนาคตจะส่งผลดีกับคุณฉะนั้นเดือนนี้นะครับสวดมนต์เยอะๆสวดมนต์บ่อยๆนะครับโดยเฉพาะคาถาเงินล้านของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคาถาเงินล้านเนี่ยจะช่วยหนุนความสำเร็จปัดเป่าอุปสรรคได้ไปลองสวดกันดูนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยในเดือนนี้สวดมนต์เนี่ยขอพรนะฮะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะดีมากๆเลยทีนี้ใครทำงานที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีต่างประเทศต่างภาษาก็ดีนะครับส่งผลดีเลยตอนนี้ยิ่งมีหมายเลขหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับหรือหมายเลขศูนย์อยู่ตรงนี้ก็จะโดดเด่นพอสมควรเลยนะครับนี่คือทั้งหมดของชาวลัคนาราศีธนูนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับสำหรับใครนะครับที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองมีดาวอะไรอยู่ด้านในสามารถไปผูกดวงที่นี่นะครับ add ไลน์นะครับ แอท แซด ไอ เอ็น แซด เอ อี นะครับเสร็จแล้วก็กดปุ่มผูกดวงใส่วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดเข้าไปนะครับแล้วก็ใส่โค้ดเชิญสี่ห้าหกเพื่อใช้งานฟรีสามสิบวันนะครับใช้แค่สามสิบวันก็ได้นะครับหลังจากนั้นไม่ใช้เนี่ยมันจะไม่มีการเก็บเงินอะไรคุณทั้งสิ้นนะครับระบบก็จะหยุดการแจ้งเตือนนะครับแต่ในระหว่างสามสิบวันนะครับเวลาดาวย้ายมันจะมีดาวเด้งเข้าไปตึ้งแล้วคุณก็สามารถที่จะไปกดอ่านดวงของคุณโดยเฉพาะเลยไม่ใช่ว่าคุณมันไม่เหมือนกับคุณมาฟังในช่อง YouTube นี้นะครับคุณจะได้เห็นรายละเอียดที่อยู่ด้านในนะครับว่าคุณมีดาวอะไรอยู่ทั้งสิบดวงและสิบดวงเนี่ยเดือนนี้ดาวอะไรมันย้ายบ้างนะครับแล้วมันจะเกิดผลอะไรกับคุณถ้าเกิดผลดีคุณก็ก็ดีนะคุณอาจจะไปทำบุญเสริมเพิ่มบารมีให้ตัวเองได้ดีขึ้นไปยิ่งยิ่งขึ้นไปแต่ถ้ามันเกิดผลไม่ดีนะครับคุณก็สามารถที่จะรู้ล่วงหน้าแล้วก็ระวังตัวได้ดวงนะครับมันคือพลังงานที่เอื้อหรือเขาเรียกว่าเอื้อให้เกิดสิ่งนั้นๆนะฮะแต่ว่ามันจะเกิดไม่เกิดมันขึ้นอยู่กับตัวของคุณเองถ้าคุณไม่รู้ดวงนะครับคุณก็ทำไปตามพลังงานของดวงดาวโดยที่คุณไม่รู้ตัวแต่ถ้าคุณรู้ตัวแล้วนะครับคุณไม่ทำไปตามพลังงานที่มันเอื้อให้เกิดชีวิตคุณก็จะไม่พบกับสิ่งที่มันส่งผลเสียกับคุณนั่นเองนะครับก็ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ได้สติถ้าคุณแชร์ต่อๆเนี่ยคุณมีโอกาสได้เงินแล้วก็ใช้ได้ฟรีด้วยนะครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ
ซินแสบาร์โค้ดชีวิตแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้คุณมีสติมากขึ้น ด้วยศาสตร์แห่งดวงดาว บวกกับเลขประจำตัวของแต่ละบุคคล ซึ่งทุกคนจะมีเลขที่ไม่ซ้ำกัน ระบบจะทำการแจ้งเตือนผ่านไลน์บอกเล่าเรื่องราวผ่านบาร์โค้ดชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะสั้นหรือยาว พร้อมคำแนะนำจากซินแส เพื่อให้คุณสามารถแก้ไข ป้องกัน ตั้งรับ และวางแผนชีวิตได้อย่างมีสติด้วยความไม่ประมาท ซินแสบาร์โค้ดชีวิตเชื่อถือได้หรือไม่ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ข้อมูลทางด้านโหราศาสตร์จากสถิติกว่า สิบ ปี เพื่อใช้ในการประมวลผลบาร์โค้ดชีวิตแบบเฉพาะบุคคล เมื่อเกิดปฏิกิริยากับตัวเลขในบาร์โค้ดชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตจะทำการแจ้งเตือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะไม่ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัว บัตรประชาชน หรือบัญชีธนาคาร จึงมีความปลอดภัยสูง และมีความเป็นส่วนตัว ขั้นตอนการใช้งาน เพียงแค่เปิดแอปพลิเคชัน ไลน์ ไปที่เพิ่มเพื่อน แอดไลน์ เมื่อเข้าสู่หน้า ไลน์ ซินแสบาร์โค้ดชีวิต แล้วคลิกลงทะเบียนใช้งานครั้งแรก เพื่อทำการสมัครสมาชิก วิธีการสมัครง่ายๆ เมื่อเข้าสู่หน้าสมาชิกแล้ว ให้กรอกข้อมูล วัน เดือน ปีเกิด ที่สำคัญต้องกรอกเวลาเกิดให้ตรง หรือใกล้เคียงมากที่สุด เพื่อให้การคำนวณบาร์โค้ดชีวิตของคุณแม่นยำ หากมีโค้ดเชิญ กรอกโค้ดซินแสที่ได้รับ เพื่อทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วัน เพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งานซินแสบาร์โค้ดชีวิต พร้อมอ่านบทวิเคราะห์ต่างๆภายในแอป หลังมีการแจ้งเตือนดาวย้าย แอดเลย เพื่อทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วัน ซินแสบาร์โค้ดชีวิตให้คุณมีสติไปกับเรา